ตำบักฮุ่งค่ะมื้อนี้สาวอุดรสีผ้ามา ตำปูดอง อันนี้คือปูดองนะคะ อันนี้คือปูดองที่สาวอุดรดองไว้ประมาณสิบชั่วโมง เดี๋ยวตำบักพริกมีตำบักพริกใส่พริกสดพอวันนี้ขอแบบโจ๊ะๆใส่บักพริกหลายเดียวจังหน่อย แต่ว่าบักพริกอันนี้มันบ่ค่อยเผ็ดปานใดค่ะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่ากับเผ็ดอยู่แต่ว่ากับบ่เผ็ดสรุปแล้วสิเผ็ดบ่เผ็ดบัดนี้ อันนี้คือกุ้ง กุ้งสาวอุดร เอ่อเอาอันนั้นออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขนมจีนที่บีบเอาไว้นะคะ นี่ เอาบะฮุ่งใส่เสียนซ้ำนี้พ่อ นี่ตำก่อน ว้าเฮีย อุ้ย cut my own finger ข้างนี้ อันนี้คือน้ำปูนะคะ ใส่น้ำปูเข้าไปกัน โอ้ยมันสีดำไหมเนาะ อู้ ใส่บักนาวใส่บักเกลือเลน น้ำตาลปี๊บ อาจจะแข็งแน่นิดนึง แต่ยี่ห้อนี้ดีที่สุดละสาวอุดรวาเด้ปกติน้ำตาลปี๊บอะ มันนี้จะเอาคอแบบ แบบหวานๆเนี่ยจังหน่อย แต่ว่าปกติน้ำตาลปี๊บเขาจะแข็งค่ะ ผงนัวของเรานะคะ พอละหัวยังจะหน่อยอยู่ ผมยังจะหน่อยอยู่ น้ำมะขามเปียก อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือเป็นตอนเนาะบาดโอเคโอเคช่วงไหนหนาวเหรอมันในบ้านหนูหนาวค่ะ น้ำปลา ปลาแดก วนแล้ว อุ้ยหอมแห้งค่ะทุกคนค่ะผมที่หลัง นี่ดำดำเพราะน้ำปูนะคะเดี๋ยวขอซาวดอนซิมก่อน โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขาดเปรี้ยวนิดนึง คือใบกระเทียมสาวอุดรลืมอันนี้คือใบกระเทียมนะคะ นี่ใบกระเทียมปุ๊บ ใส่ลงไปเลยเนาะ ต้นกระเทียมจะได้หอมๆ ใส่บักฮุ่ง ใส่ กุ้งสด แล้ว Sao Udon สิใส่ปูดองก่อน ดองให้ Sao Udon ดองไว้ค่ะ อืมใส่อ่า ดองมื้อเช้านี่ ปูไข่ ปูไข่ค่ะทุกคนค่ะ ใส่ใส่จักอันสองตัว สองอันพอเนาะ สามตัวเลยนี่ ยั่วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอแล้วค่ะ Sao Udon คนไกลบ้านค่ะ วันนี้ Sao Udon ได้ตำปูดองมาสู่พี่น้องกินค่ะมื้อนี้แบบอยากกินออกเปรี้ยวๆหนูใส่บักนาวหลายแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ บักนาวบีบใส่อีกก่อน อยากกินอีหยังที่มันแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆแบบถึงๆนะ อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ อันนี้ขนมจีนนะคะซี Sao Udon บีบไว้เมื่อกี้ แล้วก็ มื้อนี้ได้อ่าต้นกระเทียมอ่อนมาซื้อมาจากร้านเอเชีย ได้อ่า ได้มากำหนึ่งแบบ เห็นเขางามหนูก็เลยซื้อมาค่ะ แล้วก็จะมีผักหางเคียง ผักมื้อนี้ผักอุดร Sao Udon บ่มีหลายปานใดมีต้นหอม มีผักหอมป้อม มีผักกาดห่อ แล้วก็จะมีกะหล่ำค่ะ บ่ค่อยหลายปานใดมากินได้ค่ะ กินแล้วหนูจะไปเฮ็ดงานต่อ แบบนัวๆปูดองเนี่ย ซื้อปู บ่ได้ซื้ออันสดๆเด้ หนูซื้อที่เขาแบบ มันตายแล้วนะ ประมาณว่าแบบ ที่มันตายแล้วเขาจะเอามาทำความสะอาดแล้วก็มามามาปอกแล้วก็เอาแค่ส่วนตัวเขามานะ Sao Udon เลยสิเลยซื้อมาดอง ดองประมาณสิบชั่วโมง ดองมื้อเช้า นี่ค่ะ มองเห็นปะไข่ได้ปูไข่ จัดการเลยเห่าหวานๆ เนื้อแน่น แซ่บ อืมอันนี้ดำ plate please แซ่บมากเลยค่ะ ออกหวานๆนิดนึงผมใส่น้ำตาล บนเน้นเข้มแห้ง อยาก ให้ไอ้ตื้อย่างแบบอันนี้มาให้ เอาเหรอ แล้วก็ โอ้ยขอโทษขอโทษ เสียงดัง ใส่กุ้งสดน้ำค่ะ แซ่บขนาดเนี่ย ที่แรก Sao Udon สิบ่ใส่เส้นบะฮุงเนี่ย เลยอ้าวใส่จังหน่อย จนกระเทียม ไข่ค่ะไข่ โอ้ย ทำยังไงนะ เนื้อแน่นเลยค่ะ แซ่บ เนื้อเขายังแน่นอยู่ ไม่ได้กินปูดองเลยอะโดนแล้วก็มันเนี่ยอันบ้านหนูหนาวหนาวน้ำอันข้างนอกไหมคะเป็นน้ำแข็งเลยไหมน้ำแข็งเป็นเป็นย่อยเป็นย่อยอะไหมโอ้ยไม่เป็นไร Some, something going on, right? อืมลูกหนูเฮาลูกหนูเฮาขอโทษด้วยค่ะมันได้ยินเสียงรถบี้บ่อะ Which way?
Over the next neighborhood.
They're turning?
Not here, but the next.
Oh, okay. จวดอีหลีเผ็ด อืม เผ็ด ขอกินผักกันเยอะ ไม่ครับซ้ำ นี่คือผัก ผักน้ำเช้าเช้าดอน แค่ให้ไอ้ตือ ลูกตือบอกว่า um save for tomorrow
Mm. You can eat it.
แต่ว่า Sao Udon จะกินก่อน Sao Udon เผ็ด เผ็ดค่ะทุกคนค่ะ เผ็ดนี่ แล้วบอกกับแซ่บครับ ซีเป็นแซ่บ โอ้ย <coughs> บางเทีนี่กินเนื้อ กินก๋วยเตี๋ยว กิน กินยังไง อัมฟู spicy โอเคค่ะทุกคน Sao Udon เซล่าไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ